สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนซื้อนะครับวันนี้มากับ realme GT Neo 3 นั่นเองนะครับมาครั้งนี้นะครับโหดมากๆนะครับคนสเปคกันมาแบบโอ้โหไม่กักสเปคอะไรเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับบอกเลยนะครับว่ามีกระเป๋าตังค์สั่นอย่างแน่นอนถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปกระเป๋าตังค์สั่นกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เปิดมารอบนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าโอ้โหถูกใจไม่รู้จะถูกใจยังไงยิ่งดุเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับตลาดสมาร์ทโฟนสมัยนี้บอกเลยนะครับว่าราคาประมาณหมื่นกลางๆมีหนาวอย่างแน่นอนและแน่นอนนะครับว่าตัวนี้มีสิทธิ์เข้าประเทศไทยพอสมควรเลยกับ realme GT Neo 3 มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้นะครับดีไซน์ของเขานะครับมาทั้งหมดถึง3สีด้วยกันสีแรกนะครับก็คือสีน้ำเงินแถบขาวแบบนี้นั่นเองสวยมากนะครับแต่อย่างสีเก่านะครับที่เป็นสีเขียวแถบดำนะครับไม่มีแล้วนะแต่ครั้งนี้นะครับมาเป็นสีที่ signature ของเขาก็คือสีน้ำเงินแถบขาวนั่นเองสีต่อมานะครับสีขาว Silver Stone สีขาวแบบแถบดำนั่นเองนะครับสีตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยและสีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสีดำ Cyclonus Black นั่นเองนะครับสีนี้นะครับเป็นสีที่ค่อนข้างจะสวยงามพอสมควรเลยและแน่นอนนะครับไม่ให้เสียชื่อ Realme นะครับความบางและน้ำหนักก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับมีความบางอยู่ที่ 8.2 มิลลิเมตรเท่านั้นซึ่งน้ำหนักก็เบามากๆนะครับอยู่ที่ 188 กรัมเท่านั้นเองในส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วและมีความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นั่นเองเป็นจอแบบ AMOLED Display นะครับในส่วนของ Refresh Rate นะครับตัวนี้ให้มาสูงอยู่ที่ 120 Hz และ Touch Sampling Rate นะครับสูงสุดที่ให้ได้นะครับ 1,000 Hz กันเลยทีเดียว และหน้าจอนะครับยังแสดงสีสันได้กว้างนะครับอยู่ที่ 10 บิตหรือ 1,000 ล้านสีอีกด้วยในส่วน Contrast Ratio นะครับอยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 และกระจกที่ครอบทับมานะครับก็เป็นในส่วนของ Corning Gorilla Glass 5 นั่นเองนะครับในส่วนของสแกนลายนิ้วมือนะครับตัวนี้ให้มาเป็นแบบสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนั่นเองนะครับในส่วนของราคานี้ส่วนใหญ่สแกนนิ้วด้านข้างหรือที่ปุ่ม Home นั่นเองนะครับตัวนี้จัดมาแบบโอ้โหโหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆเด้อในส่วนของ performance กันบ้างดีกว่านะครับ CPU ตัวนี้นะครับให้มาเป็นตัวท็อปเกือบสุดนะฮะของทาง MediaTek Dimensity 8100 นั่นเองนะครับถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับในตอนที่มันมี Snapdragon 888 แล้วก็จะมีในส่วนของ Snapdragon 870 ซึ่งตัวนี้นะครับก็เทียบเท่านะฮะแบบถึงว่ามองให้ง่ายๆก็คือ Snapdragon 870 นั่นเองแต่ในส่วนของประสิทธิภาพตัวนี้ไม่ใช่ Snapdragon 870 นะครับแรงกว่าอีกนะครับผมในส่วนสถาปัตยกรรมที่ผลิตนะครับก็อยู่ที่ 5 นาโนเมตรเท่านั้นเองและ GPU นะครับก็เป็นของทาง ARM นะครับ Mali G610 MC6 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมีชิปกราฟิกพิเศษนะครับซึ่งเขาเรียกว่า Independent Graphics Chip นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการทำงานในรูปแบบของการเพิ่ม frame rate ให้กับ gaming นั่นเองนะครับอย่างเช่นเกมที่รองรับแค่ 60 frame rate นะครับตัวชิปตัวนี้นะครับก็จะไปเพิ่ม frame rate ให้สูงสุดที่ 120 เฟรมนั่นเองนะครับ ในส่วนเกมที่รองรับนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 20 บวกๆนะ แน่นอนนะครับในอนาคตน่าจะเพิ่มมากกว่านี้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะ ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ เป็น 3D Temple VC นั่นเองนะครับ ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ อยู่ที่ 4,129 ตารางมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเขาเคลมนะครับว่าพื้นที่จริงๆของเขาเนี่ยมากกว่านี้อีกเป็นแบบหลักหมื่นตารางมิลลิเมตรเลยนะครับ มีหลายชั้นแหละว่าง่ายๆถ้ารวมทั้งหมดนะ ก็มีพื้นที่ที่เป็นเกี่ยวกับการระบบระบายความร้อนเนี่ยใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ ตัวนี้ก็ให้มา 3 ขนาดด้วยกัน แรม 6 แรม 8 แล้วก็แรม 12 มากที่สุดนั่นเองนะครับ โดยชนิดของแรมนะครับก็เป็นแบบ LPDDR5 นั่นเองนะครับ รอมมีให้ 2 ขนาดนะครับ 128 กิก และก็ 256 กิก เป็นแบบ UFS 3.1 นั่นเองนะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ตรงนี้ก็ให้มันเป็น Android 12 ซึ่งครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน3 อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ เรื่องต่อมานะครับคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วนะครับสมาร์ทโฟน realme GT Neo Series เนี่ยมักจะไม่ให้กล้องถ่ายรูปที่ดีมากนัก แต่ครั้งนี้ครับเขาให้ IMX 766 มาเลย บ้าไปแล้ว 50 ล้านพิกเซลนะครับที่มีขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่อยู่ที่1ส่วน 1.56 นิ้วนั่นเอง ซึ่งก็การันตีนะครับว่าถ้าได้เซ็นเซอร์ตัวนี้มาก็คือจะมีคุณภาพในการถ่ายภาพค่อนข้างดีเลยนั่นเอง ในส่วนของขนาดเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่1ส่วน 1.56 นิ้ว และก็มีเม็ดพิกเซลที่ขนาดใหญ่อยู่ที่ 2.1 ไมครอนนั่นเอง โดยเทคนิคนะครับก็คือรวมจาก 4 เป็น 1 นั่นเอง และยังไม่พอนะครับให้ OIS กันสั่นมาด้วย พร้อมกับค่ารูรับแสงนะครับอยู่ที่ f 1.9 นั่นเองนะครับ เลนส์ต่อมานะครับก็คือเลนส์ Ultra Wide นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความละเอียดธรรมดามากเลยนะครับ ก็คือ 8 ล้านพิกเซล มุมมองภาพกว้างอยู่ที่ 120 องศา และแน่นอนนะครับค่า f อยู่ที่ 2.25 นั่นเอง และเลนส์ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเลนส์ macro ที่ให้มาความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลแบบเลนส์แถมนะผมว่าเป็นเลนส์แถมนั่นแหละ ค่า f อยู่ที่ 2.4 นั่นเอง และฟีเจอร์นะครับที่ให้มานะครับในส่วนของวิดีโอแล้วก็ photography นะครับ ตรงนี้นะครับมีฟีเจอร์มากมายพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับขอไม่เจาะลึกมากนะครับ เพราะว่ามันจะยาวมากๆเลย ก็ขอยกมาสัก 3 อย่างแล้วกันนะครับ นั่นก็คือในการถ่ายวิดีโอ blur ตัวนี้ทำได้นะครับ อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับพวก Cinematic Mode หรือแม้แต่ในส่วนของวิดีโอ Portrait ค่ายอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้แบบขำๆนะครับ Night Scene นี่คือการถ่ายภาพโหมดกลางคืน อันนี้ Realme ถนัดแล้วก็เป็นที่เลื่องชื่อนะครับว่าถ่ายได้ดีพอสมควรเลย และก็อันสุดท้ายนะครับคือ Street Shot นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นโหมดของทาง Realme นะครับที่ให้มาเกือบจะทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ 4K 60 frame rate นะครับ ได้นั่นเองนะครับ แต่เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะได้แค่ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนะครับผม กล้องหน้านะครับตัวนี้ให้มาความละเอียด 16 ล้านพิกเซลของทาง Samsung ซึ่งก็มีรหัสด้วยนะครับเป็นของ S5K3P9 นั่นเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเคยไปใช้ในส่วนตัวไหนมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเทียบได้เนาะแต่เอาเป็นว่ารู้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับค่า f อยู่ที่ 2.4 นั่นเองในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าตัวนี้ได้แค่ Full HD 30 frame rate เท่านั้นนั่นเองนะครับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ระบบการชาร์จดีกว่านะครับตรงนี้นะครับให้มา 2 ขนาดแบตเตอรี่นะครับเอาตัวทีละตัวก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ 4,500 มิลลิแอมและแน่นอนนะครับมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็วของเขานะครับอย่าง Ultra Dart Charge นั่นเองนะครับซึ่งสามารถชาร์จได้อยู่ที่ 150 วัตต์พระเจ้าและเขาเคลมนะครับว่า 5 นาทีสามารถชาร์จจากศูนย์นะครับได้ถึง 50% กันเลยทีเดียวบ้าป่ะ 5 นาที โอ้โหแต่แน่นอนนะครับว่ามันมี 2 โมดูลอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็วของทาง Super Dart Charge นะครับที่ 80 วัตต์นั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับมันเป็นการแลกกันนะครับว่าคุณต้องการแบตที่อึดขึ้นไหมก็ชาร์จช้าลงหน่อยนิดนึงนะครับ 80 วัตต์ไม่ช้านะ <laughs> หรือคุณต้องการชาร์จเร็วที่สุดนะตอนนี้นะครับก็เป็น 150 วัตต์ก็ได้นะครับแต่แบตเตอรี่จะมีอยู่แค่ 4,500 มิลลิแอมเท่านั้นเองนะครับผมก็เลือกกันเอาเองแล้วกันนะครับแต่แน่นอนนะครับเดี๋ยวมันมีเงื่อนไขอีกเล็กน้อยนะครับในการเลือกตรงนี้นั่นเองนะครับเรื่องระบบเสียงนะครับตรงนี้ก็ให้มา2ลำโพงเหมือนเดิมนะครับของทาง Dolby Atmos นั่นเองนะครับตรงนี้ให้มาคุณภาพค่อนข้างจะเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็รองรับระบบเสียงของทาง Hi-Res Audio Certification ด้วยนั่นเองนะครับและไม่มีในส่วนของรูเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 นั่นเองนะครับตรงนี้ไม่มีนะครับเรื่องอื่นๆนะครับปิดท้ายและท้ายสุดนะฮะนั่นก็คือในส่วนของมอเตอร์การสั่นนะครับ X-Axis Linear Vibration Motor ตัวนี้ก็มีมาให้ทำให้คุณภาพในการพิมพ์หรือแม้แต่ในการเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็ให้มาคุณภาพค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับระบบการรองรับซิมนะครับเป็นแบบ Dual SIM 5G ทั้งคู่และก็ Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน 5.2 และสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ NFC นั่นเองยังคงให้มาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องของราคาอย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นการแบ่งราคาตามในส่วนของระบบชาร์จเร็วนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าราคาที่ขายแพงกว่าก็จะเป็นในระบบการชาร์จเร็วแบบ 150 วัตต์นั่นเองแต่ราคาที่เราจะพูดถึงก่อนก็คือราคาที่ถูกกว่านั่นเองเนาะ realme GT Neo 3 ที่รองรับ 80 วัตต์รุ่น RAM 6 ROM 128 จะอยู่ที่ 1,999 หยวนหรือประมาณอยู่ที่ 1,500 บาทครับพระเจ้า 1,500 อุ้ยไปต่อไปต่ออย่าเพิ่งตื่นเต้นต่อนะครับรุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับ 2,299 หยวนหรือประมาณอยู่ที่ 12,100 บาทครับ และตัวสุดท้ายนะครับที่แพงที่สุดในรุ่นของตัว 80 วัตต์นะครับ แรม 12 รอม 256 ราคาอยู่ที่ 2,599 หยวน หรือประมาณอยู่ที่ 13,690 บาทนั่นเองนะครับโอ้โห นี่คือแพงสุดของเขานะเนี่ย ยังไม่ถึง 14,000 เลย เราไปต่อกันดีกว่านะครับ ในส่วนของการชาร์จเร็วที่ 150 วัตต์ จะมี 2 ราคา นั่นหมายความว่าความจุก็จะมีความจุที่น้อยลงนั่นเองนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับก็คือ RAM 8 ROM 256 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,699 หยวน หรือประมาณอยู่ที่ 14,200 บาทครับ แรม 8 ROM 256 นะ และตัวสุดท้ายครับ แพงที่สุดของรุ่นนะครับ แรม 12 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 2,899 หยวน หรือประมาณอยู่ที่ 15,270 บาทนั่นเองครับ โอ้โห นี่คือตัวแพงสุดแล้วเนี่ย 15,000 พระเจ้า ชาร์จเร็ว 150 วัตต์ แบตเตอรี่ 4,500 แต่มันก็ต้องเลือกนะครับ ถ้าคุณเลือกในส่วนของ ชาร์จเร็วที่ 80 วัตต์นะครับ เริ่มต้นที่ 1,500 เท่านั้น แต่ก็จะเป็นในส่วนของแรม 6 แล้วก็รอม 128 นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับไปเลือกกันเอาเองเลย ผมไม่อยากจะให้เลือกนะฮะ เพราะแน่นอนนะครับว่าถ้าเข้าประเทศไทยก็น่าจะเข้าไม่กี่ตัวนะครับ ผมเชื่อว่าอาจจะเข้าแค่ 2 ตัวเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเป็นในส่วนของตัว 80 วัตต์ตัวหนึ่งแล้วก็ 150 วัตต์ตัวหนึ่งแล้วก็ในส่วนของแรมแล้วก็รอมอาจจะเท่ากันนะครับ อาจจะเป็นแรม 8 128 ทั้งคู่ก็เป็นได้นะครับ แต่ไม่แน่นะครับ อันนี้คือผมไม่รู้เลยนะ เป็นการเดาล้วนๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะ ใครที่แบบว่าไม่กระเป๋าตังค์สั่นนี่คือผมบอกเลยนะครับว่าคุณผิดวิสัยมากๆนะครับ ราคาระดับนี้ โอ้โห สเปคระดับนี้ Dimensity 8100 นะครับ ยังไม่มีใครใช้นะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ได้ใช้ในส่วนของ Dimensity 8100 นั่นเอง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพอาจจะต้องไปดูกันอีกทีนึงเนาะว่ามันจะเลิศเรอ perfect แค่ไหนนั่นเองนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมแบบว่าไปดูใน TikTok มาแล้วก็นึกถึงคำนี้เลยนะครับ และอยากจะยกให้ในส่วนของ realme GT Neo 3 ตัวนี้นะครับ กับคำว่าเกินปุยมุ้ย ครับเกินปุยมุ้ยมากๆเลยนะครับ กับตัวนี้นะครับ ราคากับสเปคที่ให้มามันเกินปุยมุ้ยมากๆเลย และแน่นอนนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าคุณถูกใจกับคลิปของเราไหม หรือคุณมีคอนเทนต์ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็ลองแนะนำมาได้นะครับว่าอยากจะให้ทำอะไรนะครับ ส่วนคลิปนี้กระผมแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ